จ้า
ห้าสิบจานละห้าสิบ
จ้ะจานละห้าสิบห้าสิบเลย
บ่ได้นับโตแม่นบ่
บ่เลี้ยว
ยุบใส่เลยติ
แม่นความจริงมันห้าสิบบาทหกสิบตูขีดละหกสิบไงอันนี้มันก็เกือบสองขีดนี่จ้า
อ๋อ อืม
ขายออกเลยค่ะโปรโมชั่นนี่ขายแต่ขีดหกสิบนี่
อืม อืม
อืม
อันซ่อนจักจั่นจักแปลมาแต่ไส
เอาบ่จักตัวบ่จักจานบ่
จักโตบ่ <laughs> เอาจานหนึ่ง
จ้า
ไปตำแจ่ว
จ้าตำแจ่วละเสียบ
อืม
มาเลือกมาเอาจานไหนเลยล่ะ
เอาจานใด
ไข่มดผักหวานก็ยอดอ่อนอ่อนเนอะ
จานนี้ก็ได้นี่
จ้าเออจานมันเรียกเจ้าเนี่ยจานนี้
อืมพู้นน่ะตกลงพู้นอีกสองโตพู้น
เพราะฉะนั้นตัวนี่เกือบร้อยห้าสิบบาทนะเนี่ยเกือบร้อยห้าสิบเงินแล้วเนี่ย
อืมจานห้าสิบพอกินเนาะ
หนังว่าค่ะถามได้ค่ะไข่มดแดงค่ะจักจัน
อืม
จ้าจักจันเลไลค่ะห้าสิบห้าสิบจ้ะ
อืม
นี่นะคะ
ไข่มดแดงก็มีหนิงเอาไข่มดแดงบ่
ไข่มดแดงผักหวานยอดอ่อนอ่อน
กินไม่เป็นเพิ่นว่า โอ๊ยวัยรุ่นกินไม่เป็นเพิ่นว่า
ลองกินลองกินอร่อย
อืมเอาเอาไข่มดแดงอีก
ชิมดูก็ได้ชิม
เอาไข่มดแดงสัก
จ้า
ห้าสิบบาท
เลือกเอาเลย
อืม
เอาว่าแม่
นี่เอานี่จานหนึ่ง
จ้ะ
มีไข่ต้มมีไข่ลวก
มีผักด้วยนะแม่
เอาไหมคะ
อืมนี่จานนี้แล้วนี่
จานละห้าสิบจ้าแค่ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบตัวพวกนี้นี่ร้อยห้าสิบตัวบางจานจานละห้าสิบบาทเนี่ยไข่หกไข่โอ้บริษัทด้วยค่ะ
แล้วแม่ก็อะไรจักรจันทร์
เนียนตะกจันนี่
จ้ากับจักจั่นอีกถุงหนึ่ง
ห้าสิบบาท
เอาอันนั้น
สองอย่างเท่าใดก่อนนะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยสองอย่างอย่างละอย่างละห้าสิบบาท
เมื่อแล้วอยากเมื่อแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไข่มดแดงเท่าไหร่เนาะโอ้ย
ผักหวานถาดเท่าใด
มีห้าสิบค่ะจานละยี่สิบ
จานใหญ่ห้าสิบจานเล็กยี่สิบสามจานห้าสิบติ
ได้ค่ะ
ไข่มดแดงเอาละเอาเอาอันนี้สามจาน
จ้ะ
ซื้อผักหวานไปแกงใส่ไข่มดแดงสามจานห้าสิบบาทสดๆงามๆเดี๋ยวนะอ่ะ งามเห็ดไข่มดแดง
จานเท่าไหร่นี่จ้า
สอนซ่อน
จานห้าสิบจ้า ออกใหม่ๆค่ะมือต่อมือค่ะว่าในตาย
คุณน่ะเบิ่งแหน่คุณเต็มอยู่
อืม ค่ะเอากิโลกับห้าสิบบาทเรา
ป๊า ดอ่อนซ้อน
อ่ะ งามนะคะเนี่ย
เป็นก้อนเป็นก้อน สาหร่ายทะเล
จ้ะ สาหร่ายน้ำจืดสาหร่ายน้ำจืด
สาหร่ายใช่สาหร่ายน้ำจืดสาหร่ายคลอง
อืม อืม
สาหร่ายนา
จ้ะ
ไปยำเอาไปก้อยเอาไปลาบ
จ้ะ จ้ะ เอาไปส่วนใส่ป่นมันค่ะกินกับตำบักหุ่งก็ได้
อืม
จ้ะ
สาหร่ายแม่หนิงไม่รู้จักเหรอ
อืม อืม
เมื่อก่อนเคยกินอยู่ยายทำให้กินอยู่
อืม
นี่เอากองนี้
อืม นี่
อืม
เอาเจ้ากองค่ะ
กองเท่าใดก็
อ่านกองละยี่สิบสามกองห้าสิบ
อ๋อสามกองห้าสิบ
ค่ะกองเดียวยี่สิบสามกองห้าสิบ
เอาสามกอง
จ้ะเอาใส่รวมกันหรือแยกถุงค่ะเดี๋ยวเฮ็ดให้
อ่ะเอา ใส่รวมไปเลยก็ได้
ใส่รวมกันเล็กโอเค
สามกองเออ อืม เอากองนั้น
เอาเอา
โอ้ใส่ไปเลย
ใส่แล้วค่ะเดี๋ยวซื้อมันที่เรา
โอเคโอเคใส่ไปเลย
ค่ะซื้อมันค่ะ เออขายดีคุณ
อืม อ๋อ อ่ะสามกองห้าสิบบาท สาหร่ายอีสาน สาหร่ายน้ำจืด
สาหร่ายน้ำจืด ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เรียกว่าครับ
ร้อยห้านะ
นะครับผมเดี๋ยวให้ผมเลือกให้เลยเนาะ
อ่าเอาร้อย อ่าเอาตัวใดเอาตัวหนึ่ง
เอาเอาเอา
อืม
ตอนสามร้อยห้าสิบ ครับเลือกเลยครับ
พร้อมผักแม่นบ่ชุดหนึ่ง
พร้อมผักครับ มาเลือกเลยครับผมตัวใหญ่ตัวเล็ก
Yes good
เลือกแบบนี้ก็ได้ลูก
ขอทายหน่อยเด้อ
ครับผมทายได้ครับ
อืม คุณน่ะตะสอนค่ะ โอ้ยไก่ไฟ คุณน่ะฮ้อนๆจากเตา
ร้อยยี่สิบสองตัวร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเจ็ดสิบจัมโบ้
อืม
เอาตัวนี้ ร้อยห้าสิบครับ
อันนี้ของพี่ผู้หญิงใช่ไหม ตัว
อืมตัวใหญ่
ร้อยเก้า ร้อยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
ค่ะคุณพ่อจักบาท ขอบคุณนะคะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเป็นร้อยเก้าสิบ
ๆร้อยห้าสิบ แต่ตัวใหญ่ๆร้อยเจ็ดร้อยสี่ร้อยสามร้อยห้าร้อย